สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตะลุงผักสดครับ นะ อ่าคลิปนี้พา อ่ามาชม นะผักที่ อ่าทางร้านของเราขายนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับอ่าผักที่เลือกขายครับนี่ฮะ ย้ำว่าวันนี้นะจุดเด่นของเราคือเจ้าคิงอ่อนครับ สวยมากครับทำได้สวยจริงครับ นะ นี่ฮะดูของวันนี้ก็น่าจะตึงๆหน่อยครับนะครับของตึงๆหน่อยเพราะว่าของจะเหลือ อ่าอยู่เยอะอยู่นะครับนี่ครับ ช่วงค่ำๆครับ ประมาณจะห้าโมงแล้วนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ผักที่เอ่อเราเหลือขายครับวันนี้ อืม นี่ครับ ของที่เราอ่าพะวงมาสิบบาทครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับที่ ทางร้านครับ สิบบาทสิบบาทเลือกเลยครับ ของกรอกถุงสิบบาทสิบบาทครับ แตงโมก็มีนะครับ ของกรอกถุงสิบบาทสิบบาท เยอะๆดูของให้ป้า
วางวางวางข้างนี้ก็ได้เอาไว้เขา
นี่ครับช่วงเย็นๆครับ ตรงกลางผักที่เราเทครับฝั่งนู้นจะเป็นเส้นนะครับ นี่ของยกถุงที่เราเอาไว้เพื่อจะเติมร้านครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ